แล้วเราจะยังไงน้องก็ถือรางวัลน้องก็ถือไว้ให้เราไม่ได้
หรือว่าคุณแม่ให้น้องให้น้องฝากรางวัลไว้ก่อนได้ไหมได้
หรือว่า เออแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายรูป
เออน้องจะได้
insert ค่อยมา insert
ถ่ายรูปแล้วค่อยไอ้นี่นะคะอ่ะ
เออ
อ่ะถือให้ก่อนป้าถือไว้ให้ก่อนเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงค่ะ โอเคป้าถือให้สองคนมาอ่ะเดี๋ยวหนูถือให้สองอันค่ะจะได้
แล้ว แล้วพี่จะได้ฝาก แล้วพี่จะต้องรบกวนฝากไมค์ทุกคน
โอเคนนท์มานี่ก็ได้ค่ะ
อีกหนึ่งไหมอะแม่
ฮะ
อีกหนึ่ง
ฮะ
ยังไม่
ครับ
ให้ให้พี่เขาอ๋อ เอาเจนนิสเลยป่ะคะทีเดียวใช่ไหมอ่ะ
ห้าคนเลย
เอาไม่เอาไม่ค่ะไม่ถูกแล้ว
ถูกแล้วมันมีแค่นี้
นำ สมทบชัยไม่ได้มาค่ะ
การ เออใช่ให้ผมอนุญาตฝากฝากถือไมค์ด้วยครับ
ถือการให้พี่ด้วยลูก เอามันประกบกันนะแป๊บนึงนะโน้นโน้นประกบอย่างนี้ลูกอ่าโอเค
ถือให้โมโน
อืม เป็นนี่
มามามา ได้ไหมลูกอ่ะโอเค ออกค่ะนะติดช่องเจ็ดละ แป๊บ พี่บีฮะ
เอาชายหญิงประกบกันไหม
เอาเลยนะ
อะไรนะ
ครบ
ชาย
ลูก
แล้ว
หญิงประกบกันไหม
ฮะ
นำชายกับนำหญิง
นี่ไง
อ่ะ อ่ะได้ได้อ่ะขออนุญาตสลับที่กันนิดนึงนะคะอ่ะน้องมินนี่ไปด้านนู้นนิดนึง
จ้า อึ๊บ
ไม่ไม่
เอานะ
แล้วก็อ่ะอ่ะอ่ะ
อย่างนี้เหรอ
อ่ะได้ค่ะได้ค่ะอ่ะอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
แนน
ครับ ครับก็ดีใจฮะ หนังมันไม่ได้ อ๋อโอเค อ่าดีดีใจนะครับเพราะว่า หนังมันจริงๆก็ตั้งแต่ปีฉายปีหกสองอะฮะ แต่ก็ก็ กรรมการยังเห็น เอ่อคุณค่าของมันแล้วก็ให้รางวัลมันเราก็ดีใจมากแล้วก็ ผมเชื่อว่าทุกเรื่องที่เข้าชิงจริงๆทุกเรื่องที่ผลิตกันอยู่ในทุกวันนี้ฮะมันก็ทำกันด้วยความยากลำบากอยู่แล้วแล้วก็ทำด้วยความรักอะฮะ การได้รางวัลบ้างหรือว่าการได้รับแค่เสนอชื่อเข้าชิงอะไรเงี้ยมันก็มีผลกับกับกำลังใจของคนทำอยู่ครับ
หกรางวัลก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมาก
ครับครับ
ขออนุญาตค่ะ ขอทุกท่านอ่าฝากไมค์ให้น้องมินนี่อีกนิดนึงมินนี่อาจจะถือไมค์ช่องอื่นไม่ได้ขอโทษนะคะ
โอ้
ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษด้วยนะลูก ขออีกทีหนึ่งได้ไหม
เออ
อย่างนี้ผมผม
ขออภัยค่ะขออภัยค่ะ
ก็ถือไว้ก็ถือ
ฮะ
ถือไว้ไม่ได้ครับน้องถือไว้ไม่ได้
อ๋อไม่ค่ะ
ถือไม่ได้นะ
น้องถือได้
มันต้องถือได้แต่ช่องเจ็ดช่องเดียวค่ะลูก
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะอ่ะ
อืมซึ่งไม่มีช่องเจ็ดในนี้ด้วย
ไม่มีน่าจะเป็น
เนี่ย
ไม่ไม่มีครับ
ไวเลสค่ะ เป็นภูมิภาคมาค่ะขออนุญาตนะคะโทษทีค่ะ
ครับ
นุ่นไหวไม่รู้
นนท์ป้าช่วยถือแบบ
ได้แล้วพี่
นนอันใหญ่ด้วย
ไหวไหมไหม
เออนุ่นมันหนักมากไงไมค์มันหนัก
เห็นครบไหมครับ
ไหวไหม
อ่า
สู้ๆนะ
อ่ะ
<laughs> เฮ้ยตะกี้ตอบว่าอะไรนะ
พี่พูดเก่งพี่พูดเอกที่ความรู้สึกที่ได้รางวัลนี้ครับคุณเอก
อ๋อครับ โอเค ฮะ ก็ดีใจฮะเพราะว่าหนังมันฉายตั้งแต่ปีหกสองนะครับแล้วก็กรรมการก็ยังเห็นคุณค่าของมันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ก็ มันก็เป็นกำลังใจสำหรับคนทำงานมากก็เชื่อว่าคนทำหนังไทยทุกเรื่อง ไม่ว่าจะได้เข้าชิงหรือไม่ได้เข้าชิงนะฮะก็ทำงานกันด้วยความรักอยู่ นะการการมีคนเห็นคุณค่าของมันก็เป็นกำลังใจที่ดีเสมอฮะครับ
เกมมิวสิกเลยกับรางวัลของเราวันนี้
อืม
ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของซิกเองด้วยค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลย ก็ตอนแรกหนูไม่คิดว่าหนูจะสามารถก้าวมาอยู่ในวงการแบบเอ้ยภาพยนตร์ได้ แต่ก็ได้รับแรงสนับสนุนทั้งจากแฟนคลับทั้งความมั่นใจที่พี่คงเดชมอบให้รวมถึงเพื่อนๆทุกคนก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นรางวัลชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับซิกในปีนี้เลยค่ะ
อ่ามินนี่เรา นำหญิงค่ะ
ค่ะ
มาแบบ
ค่ะ ก็ ดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจแทนพี่ๆทุกคน แล้วก็ ดีใจแทนพี่ๆทีมงานที่ได้รับรางวัลด้วย ก็มีหลายๆคนในเรื่องแสงกระสือค่ะ ก็กว่าจะมาเป็นภาพยนตร์ แน่นอนว่ามันก็ต้องประกอบด้วยหลายๆอย่างอะค่ะ ไม่ใช่แค่แบบนักแสดงอย่างเดียว ก็ ไงก็ ขอบคุณมากๆค่ะ
ด้วยรายชื่อส่งเออที่เข้าชิงทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วว่าคิดคิดว่าจะเป็นเราบ้างไหมคะแบบ
ไม่
เออ
ไม่ค่ะ แค่รู้สึกว่าเข้าชิงมันก็มากพอสำหรับนักแสดงอย่างเราแล้ว เพราะว่า จริงๆแสงกระสือก็เป็นภาพยนตร์ที่หนูเล่นตอนที่หนูประมาณสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็กว่าจะทำ ซี จี กว่าจะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะเคี่ยวเข็นมาออกมาเป็นแสงกระสือได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากค่ะ
มันตื้นตันจนน้ำตาไหลเลยเนาะ
เมื่อกี้มีสะอื้นสะอื้นนิดนึง
ว่าฝุ่นมันเข้าตาค่ะ
อ่านนท์เหรอลูกครับ
นำชาย
ปีนี้ของเราความรู้สึกในการได้รับรางวัลในอะไร
อ๋อ ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ เอ่อ จริงๆก็
ตอบแบบคราวที่แล้วก็ได้ที่ได้ จากสถาบันอื่น
มันก็ มันเป็น ผมว่าหลักๆแล้วความภูมิใจมัน มันไปหาคนอื่นคนรอบๆตัวมากกว่า กับ กับคนที่เขาคาดหวังกับคนที่เขาอยู่กับเราเห็นเราตั้งแต่ ตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่แบบยังเป็นเด็กอะไรเงี้ย
เราจะคุยกัน
มันมันไปมันไปอยู่กับพวกเขามากกว่าแล้วผมก็ดีใจที่มันเป็นอย่างนั้น
ครับมีความรู้สึกว่ามันเกินคาดอะไรยังไงจากที่เราทำมาบ้างไหมหรือว่ายังไง
ผมไม่รู้ว่าผมควรจะรู้สึกอะไรด้วยซ้ำนะเอาจริงๆเอาเอาจริงๆมัน มันเป็นช่วงที่ผมผมค่อนข้างจะหาแรงบันดาลใจอะไรหลายๆอย่างแล้ว ผมว่าหลักๆแล้วที่ได้จากงานนี้ก็ ก็คงเป็น inspiration จากโดยเฉพาะจากนักแสดงคนอื่นจากหนังเรื่องอื่นจาก คอนเซปต์ต่างๆอะไรเงี้ยฮะมันมันมันช่วยให้ผมยัง มีชีวิตได้ ครับ
พี่คงเดชฝากถึงหนังไทยที่จะเดินหน้าต่อไป ฝากถึงได้ไหมครับเป็นตัวแทนแล้วกัน
ตัวแทนเลยเหรอฮะผม ไม่น่าใช่ตัวแทนนะแต่ว่า อ่าอย่างที่บอกอะฮะ ก็เชื่อว่าคนทำหนังไทยทุกคนก็ทำด้วยความรักอะฮะ แล้วก็คิดถึงคนดูเป็นหลัก บางครั้งเวลาเห็นหนังอินดี้แล้วก็นึกนึกว่าแบบเป็นหนังทำตามใจตัวเองไม่ไม่เลยนะจริงๆมันก็เป็นหนังที่ทำแล้วก็คิดว่าแบบ เอ่อประเทศเรามันต้องการอะไรอยู่มีเรื่องที่อยากจะสื่อสารออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เอิ่ม ยังไงก็ยังอยากให้ดูหนังกันเข้าใจว่าแบบทุกวันนี้ก็สตรีมมิ่งกันจนติดเป็นนิสัยเราเองก็เหมือนกันนะจริงๆแล้วแต่ว่าก็จริงๆก็อยากจะให้หนังโรงมันมีชีวิตต่อไปนะฮะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนสนับสนุนกันมากๆครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ เดชค่ะทางนี้เลย
ครับ ของหนูไปไหนแล้ว
อันนี้ของคอมเมนนี่ก็ช่วยก็ รางวัลของมินนี่อยู่ไหนคะ
รถปะ โดนแคป ไม่เป็นไรหรอกหน้าตาเหมือนกัน
โอเค อ่าน้องสิอีกตัวหนึ่งลูกอ่ะ ที่เขาส่งมาอ่ะโอเค ไปเลยค่ะ
อ่ะเอาทุกคนเอาทางนี้ก่อนดีก็ได้เอาทางนี้ก็ได้อ่ะ ขอก่อนนะอ่ะทุกคนทางนี้ก่อนขอทางนี้ก่อนครับหนึ่งพี่คุณเดชครับทางนี้ครับหนึ่งสองสาม
ต้องนี้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ